สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องจิวก็จะมารีวิวสไลม์ซึ่งนะวันนี้น้องจิวก็มีแขกรับเชิญก็คือพี่กิฟ
อันนี้พี่อะไรนะ
พี่กิฟ
มาทำอะไรกันครับวันนี้
มาทำสไลม์ที่บ้านพี่กิฟค่ะ
อ๋อ จะทำสไลม์ สไลม์มันนอกว่ามันจะเป็นยังไงนี่ มันจะเหมือนที่เขาทำใน YouTube หรือเปล่า เอาลองดู
ไม่รู้
ทำอะไรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
คือนำ
น้ำเป้ล่าแล้วก็ baby oil
baby oil แป้งโยค
แล้วโยคีแล้วก็
ี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาว
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง
ก็คือน้ำ
น้ำเปล่านี่น้ำเปล่า
ไหนไหนน้ำ อ๋อน้ำเปล่า
baby oil
baby oil แป้งโยค
แป้งโยคี
ี
ต้องถ่ายดูสิ
กับกาวสามอัน
น้ำเปล่าแป้งโยคี
แล้วก็กา
เอ้ย
ว
baby oil แล้วก็กาว
กาว
กาว
กาวอะไรครับ กาวอะไร
กาว
กาว
ตาสมอกาว
เป็นกาวลาเทกใช่ไหม
กาวลาเทค
ใช่
อ่า เป็นกาวลาเทกนะครับ
อันเล็ก
อันละกี่บาท
ห้าบาท
ห้าบาท
อันละห้าบาทเอง เอาเอากรรไกรมาทำอะไรครับ กรรไกร
ตัดกาว
เอามาประกาศ
เอามาตัดกาวเนาะ
มันดูเล็กมันออกยาก
แล้วอันนี้เป็นถาดส้มตำหรืออะไร
ค่ะทอง
เรา
อ๋อ ถาด ถาดที่จะมา
เราทำ
ใส่ส่วนผสมเนาะ
เราทำแล้วมันก็เลยล้างออกไม่ได้
อ้าว ลองดู
ก่อนอื่นเราจะต้องใส่กาวก็ต้องตักเป็นความระมัดระวังของผู้ใหญ่ซึ่งพี่กิฟก็ต้อง
จะทำยังไงบ้างครับ อันนี้สูตรใครเป็นคนคิดสูตรนี้ขึ้นมา
กาว สองคน
พี่กิฟต์เนาะ
พี่กิฟ
เป็นต้นตำรับสูตร เป็นต้นตำรับคนที่ทำสไลม์นะครับ
โอ
แต่ว่าตัดกาวต้องจิวบีบเลยนี่จะทำตรงนี้ด้วย
อุ๊ย
บีบออกมาเยอะๆแล้วต้องจะก็เอาค้อนช้อนเอามาอย่างนี้ก็ได้
ระวังกาว
ก็ก็บีบกาวออกก่อน อืม อุปกรณ์ตัวแรกเอากาวลาเทกนะครับ ใส่ลงไปในถาดก่อน
โอ้ยเฮ้ยน้องจิวดูกาวติดแล้วเราต้องทำแบบนี้ก่อน
เหนียวไหม ระวังกรรไกรด้วยนะครับ
โอ้ยทำนี้แหละ
ต้องเอากาวเขียวออกให้หมดไม่งั้นมันจะทำไม่ได้
ออกแล้วเอากี่อันสามเอาสองสามน้องจิว
ไว้ตรงนี้
อ่าวางไว้เลย
น้องจิวทำนี้อ่ะนี่ก็เสร็จแล้ว
แล้วก็เอาอีกอันหนึ่ง
อันสุดท้ายแล้ว
ก็กาวสามอันนะครับ สิบห้าบาทเนาะ
อ่า
อืม อันละห้าบาทนะครับ
อันนี้เป็นสิบอันนี้รวมเป็นห้าเป็นสิบห้า
เป็นสิบห้าบาท
มีปุ้ย
อ่า บีบออก บีบออกนะครับ ส่วนผสมแรกครับ กาวทั้งหมด
โอ้
สามหลอดเล็ก หลอดละห้าบาท กาวลาเทก
ทำอย่างนี้เลยน้องซิว
ได้เยอะ
เสร็จแล้วก็เอาผมจุ่มลงไปใช่ไหม
ไม่
ไม่
เราจะต้องเอาน้ำ
น้ำน้ำ
เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อน
คน
คนหน่อย
อ่า คนให้เข้ากันนะครับ
คนหน่อย
อืมคนเลยพี่น้ำฝาเลย
กาวมันอา คนยากซะหน่อย
เครื่องฝา โอ้ยมีเพชรด้วย ใส่เพชร
คนคนให้เข้า
อ่ะ
ลำดับต่อไปก็
กัน ใส่น้ำ
น้ำ
ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนิดนึง
ครึ่งฝา
ครึ่งฝานะครับ
โอ้
โอ้มันจะลื่นๆ
เออใช่ไหม ใส่เยอะเกินไปไหม
ใส่แล้วก็
ก็สุกได้ที่แล้วเราก็จะชิมกัน
ไม่
ไม่ใช่เนาะ
โอ้ยเสียงรถพี่ด้วย บ่ดัง
เสร็จยังเสร็จยัง
เสร็จแล้
เสร็จแล้วก็ใส่แป้งโยคี
วใส่แป้งโยคี
ต่อไปเราก็จะ ใส่
แป้งโยคี
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อน
ใส่แป้งโยคีใส่เยอะไหม
หนึ่งช้อน
ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนแกง
อ้าวใส่เลย
อ่า
คนเลยน้องจิว
เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันอีกทีนึง
โอ้ย โอ้ยมันไม่เข้ากัน
มานี่
เหนียวไหมมันเป็นยังไงความรู้สึก
เหนียว
มันก็เหนียวเหนียวว่ามันเป็นกาวนะครับ
มานี่เดี๋ยวจะเหนียว
ใส่อีก
อันนี้ใช้ได้
ไหนดิ
นี่เป็นไง
โอ้ไหนไหนหน้าตามัน เหนียวหนึบเหนียวหนึบนะครับ
เยี่ย
ใส่อีกใส่อีกไอ้คน
มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
มีกลิ่น
มีหอมอ่ะ
หืมกลิ่นหอมหอมเนาะหอมอะไรหอมแป้งโยคีนะครับ
ค่ะ
อ่า
คนคนคน
คนให้มันเข้ากัน
คนนานไหม
น่ะ
คนนานอยู่เนาะ
อ่าน้องจิวคนต่อที่ใส่แป้งอยู่โอ้แป้งใกล้หมดแล้ว อีกฝาเดียวก็หมดหมดแล้ว ไม่คนต้องขออภัยด้วย
อืม
แม่นี้แหละแม่สุดท้าย
อันนี้ไว้สุดท้ายนะ อันนี้มานี่ คนให้เข้ากัน นี่
แต่ถ้าเราจะใส่สีผสมอาหารเดี๋ยวก่อน
เราไม่มีสี ไม่ต้องใส่ก็ได้จริงๆเป็นสีขาวก็ได้
หืม อ๋อ
แต่เรามีสีอยู่ <laughs> ก็คือนี่จะทำเป็นสีแบบเทาแล้วก็จะมีกาก
อ๋อก็มีสีผสมอาหารด้วยเนาะต้องใส่สีผสมอาหารด้วย
ให้เลือกสองอย่าง กากเพชร
อ๋อมีกากเพชรกับ สีผสมอาหาร
ใช่ไม่ใช่สี
ใส่ลงไปด้วยนะครับอยากได้สีอะไรก็
โควินโด
ฮะโพวิดอนโพวิดอน
โค โค ค่ะค่ะ
ใส่ไปเลย
อ๋อมีพิษไหมสีนี่
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้มันไม่ใช่สีมันเป็นยาแก้แพ้
ไม่มีนะครับ
เพราะเราไม่มีสีไม่ได้ซื้อสี
เราใช้กากเพชรทำเอง มาเร็วคนหน่อย
เดี๋ยวนะ มาว้ากี่ดี
อ๋อเออโอเค
ใส่อีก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 
เอาใส่อีก
ว้า
โอ้
เออเออเออ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
จ้ะว้ายหมดแล้ว เออ หมดซะงั้นเหรอ
ที่ที่เรามาทำสลามเขาว่าสลามที่เราทำตอนนั้นมาหมดแล้ว
อืม ตอนนี้
เหรอ เอา
เสียงหลงแล้ว
โอ้เขาไปเฮ็ดหนาเจ้าเขาลืมเลยเขาลูก เมื่อนั้นขอทบทวนความจำข่อยก็ว่าโอ้กูเป็นหนี้ตัวข่อยว่า
อ้ายเดี๋ยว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 
ทำไม
แตะมัน
ตอนนี้เรามีอะไรมาเพิ่มอีก
แป้ง
แป้งแคร์ทำไมถึงเอาแป้งแคร์มาครับ
มันไม่พอ
ต้องใส่แป้งเด็กเข้าไปด้วยเพราะว่าแป้งโยคีเราไม่พอนะครับ
ว้าย
โอ้ยเบาๆเบาๆฝุ่นมันจะคุ้งใส่ตัวเอง อ่าพอละมั้งพอละมั้ง
อันนี้ก็น้องจิว
ใส่น้ำใส่น้ำนิดนึง
ว้า
ใส่น้ำนิดนึงหน่อย
เอาเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนิดนึง
ไม่ต้องใส่ มันจะเหนียวมาก
ฮะ
มันจะเหนียว
มันจะเหนียวเนาะ
มันเหนียวมันเหนียวมันเหนียว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนให้
อ่า
เจ้าของสูตรเขาดูก่อนว่ามันได้ที่หรือยัง ได้ละไป
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ใส่น้ำลงไปนะ
เออไม่ต้องมันจะเหนียว นี่วายไม่พอ ไม่พอไม่พอเอาไปไหน เอาตรงนี้แหละ
ไม่พออีกนะครับตอนนี้แป้งหมดร้านแล้วก็หมดบ้านแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะคนคน
เดี๋ยวเราก็จะไปยืมแป้งบ้านข้างๆมาอีกนะครับ
ไม่มันเหลือแป้ง
อ๋อเหลืออีกกระป๋องหนึ่งเนาะ
อันนี้กระป๋องเต็มเลย
อันนี้แป้งเด็กจอห์นสัน
โยคีหมดไป
แค่หมดไป
แค่หมดไป ตอนนี้เป็นทีมของจอห์นสันนะครับ
ว่ะ
โอ้ยหนึบจัง ไม่ใส่กับเพชรเหรอ
ไม่ต้องใส่
ขั้นตอนนี้ก็ใส่นะ
อ้า
ติดมือเลยครับเริ่ม
ลืมใส่เบบี้ออย
เออ
เหนียวแล้ว
ลืมใส่เบบี้
เออใส่
เริ่มเป็นสลามน้อยๆแล้วนะครับ
อย่าเพิ่ง เทใส่มือตัวเอง
ไม่เป็นไรใส่นิดนึงก็ได้
โอ้
นะติด
ความคิดเห็นเริ่มไม่ตรงกันแล้วครับเอา
อ่า
เอาล่ะ
เออมันไม่ติดนะใส่ออยไปเมื่อกี้
นั่นไง บอกแล้วไงว่าใส่ออยมันจะไม่ติด โอ
เออ้พอดีแล้ว
กำไรมาแล้ว
อะไร
โอ้
มันไม่พอ
ใส่น้ำให้มันเหลวหน่อยเดี๋ยวมันจะแข็ง
ไม่ถ้ามันเหลวมัน มันติดมือไง ทำไมอ่าเห็นไหมติดมือแล้ว อืม
นี่อ่ะดูดิ
ใกล้แล้ว
อืม
น
ใส่กะทิลงีไปนิดนึงจะได้เป็นสีสวย
่ ใส่มาเลย
หลังจากนั้นก็ใส่
ปากเพชร
กากเพชรนะครับ
เงียบ
เป็นเพชรรัสเซียหรือว่าเพชรซาอุอันนี้
เทสะ
เป็นเพชรซาอุนะครับ
จริงๆ โอ้ยทำไมเอาออกไม่ได้เนี่ย
เอา
กี่ล้านซื้อมาเพชรซาอุนี่
แปดล้าน
แปดล้านนะครับเอาใส่เข้าไป
แปดล้าน
เดียว
ใส่นิดเดียวนะครับเพราะว่ามันแพง
โอ้
เพชรซาอุสี
แปดล้าน
ชมพู อม
แปดล้าน
สีชมพู
ม่วง
ชมพูอมม่วงเอาสีทับทิมไหมนี่
ไม่ โอ้ย เหนียว
ใส่น้ำลงไปก็ได้นะ
ไม่ต้องใส่อ่ะทาออยเลย เบบี้ออย
ทาออยเลยนะ
จากนั้นก็ ใส่อะไรเข้าไปอีก
ออย
ใส่ oil นะครับ
ปั๊บ
โอ้ยมันหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยมือมัน
oil ก็คือน้ำมันนะครับ oil
อ่ะเจียวเสร็จแล้วทาออยใส่มือ
อุ้ยทาออย
เราเรามีแขกรับเชิญมาเพิ่มเลยนะคนหนึ่ง
ใช่เหรอ
ใส่ โอ้ไม่มา
เอามาเร็วมาเร็ว เอาไปนั่งตรงกลางเลยครับแขกรับเชิญ ไปนั่งตรงกลางเลยครับแขกรับเชิญขึ้นไปเลยเชิญ อ่าเดี๋ยวดูแขกรับเชิญนิดนึงนะครับ โอ้โห เอาหันหน้ามาสิ
ไหน
แนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
เดี๋ยว
<laughs> ชื่ออะไรครับชื่อซุกี้นะครับคนนี้
ว่า ติด
มาจากเม็กซิโก ดูจากทรงผมนะครับ
พอแล้ว
ได้ไปยังนี่
แล้ว
โอ้เอา oil ทามือก่อนเพื่อ
เพื่อให้มันไม่ไม่ให้ติดมือ
ไม่ให้ติดมือแล้วก็ทาหน้า
ไม
ไม่
่
อ๋อไม่เนาะ
ได้ได้แล้ว
อ่ะแบ่งครึ่งกัน
เออ
มา
จากนั้นก็ไปจับที่สลาม
ต้นนวด
ที่ผสมไว้ก็นวดนวด
เนี่ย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 
เป็นสลามหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
ไหนมาดูสิพี่กิฟ
อืม
โอ้โหยางยืดยางยืดเหนียวไหมติดมือไหม
ไม่ไม่ค่อยติด
เล่นได้แล้วเนาะ
กินได้แล้ว
ก็เป็นสลามเหมือนที่ โอ้ที่เด็กๆชอบเล่นชอบทำกันนะครับ
โอ้ยมันติดมือ ทำไมมันติดอ่ะ
สนุกไหม
อ่ะ
สนุกไหมคะ
ทำไมมันติด
มันติดอยู่นิดเดียวเอง เราแป้งโยคีลงหน่อย
โอ้
ระวังติดเสื้อผ้านะ
แล้วมันแป้งมัน
ดูดีจ้ะ
เนี่ยเนี่ย
อุ๊ยไม่ติด
ติดผ้าไหมคะ
ไม่ติด ปึ๊บเพราะเราใส่เบบี้ออยล์ดูสิ
โอ้สนุกไหมสนุกไหม
โอ้โห
ทำยากไหมสลาม
ง่ายมาก
ทำง่ายเนาะ
ดูสิมันติดหนึบเลยอ่ะ
จึงก็ออกมา
เอาแล้วจะออกยังไงทีนี้
ก็จึง
มันมีวิธีแก้ไขไหม
ออกเลย เอามาเอามา นี่เห็นไหมออกยัง มา
หนีจะขาดนะ
เนียนนี่ออกแล้ว
มันจะติดกับผมพี่กิ้วนั่นแหละ
อ๋อมันชอบติดผมใช่ไหม
ชอบมาก
ก็ก็งั้นก็เอาผมไปกิ้งกิ้งกิ้งเอา
ไม่
เอาไม่
เพื่อให้มือสะอาดก็ไปล้างมือนะคะ
ฮะ
ล้างมือ
ยับล้างเอาไว้ตรงนี้
ไหน เสร็จหรือยังขั้นตอน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
หืม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ตกลงว่าทำสไลม์เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
อ๋อ นี่ก็เป็นรีวิวสไลม์ เอาสไลม์มาโชว์เลย
เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าทุกคนติดหมึกแบบนี้ก็ต้องไป
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทบทวนอุปกรณ์นิดนึง มีอะไรบ้างที่ทำสไลม์
นี่กาลาเท
ไหน
กาลาเทแล้วก็
กาวลาเทก
แป้งแป้งโยคี
แป้งโย
แป้งโยคี
เบบี้ออ
เบบี้
เบบี้ออยล์
ย กากเพชร
กับเพชร
แต่ล้าง
กากเพชร อืม อะไรอีกคะ
ล้าง กันไกร
กรรไกรตัดกาว
แล้วก็ น้ำเปล่า
มีน้ำเปล่า
เป็นของเพิ่มอีกสองอันคือเจอสัน
ก็มี มีแป้งเด็ก
แค่
แป้งเด็กมาเพิ่มอีกสองกระป๋อง นะครับ ก็คนๆเข้ากัน
ดูสิ
เสร็จแล้วก็เล่น ทีนี้ก็ติดมือนะครับ สุดท้าย โอเค ไปล้างมือได้แล้ว อ้าว ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บาย